เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่าทร
สวัสดีครับพี่น้องค่ะตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้อ่ามางานอุปสมบทงานบวชของพี่บู๊ทจักรพันธ์ลำเพลินเด้อพี่น้องค่ะหัวหน้าของคอย หัวหน้าหลายหลายพี่น้องคอยเด้อก็ได้แต่ว่า เขามีคุณดู ฮะ อันนั้นกองบุญบ่ นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อเตรียมความพร้อมค่ะน้องค่ะมื้อเตรียมความพร้อมของงานบวชพี่บู๊ทจักรพันธ์ลำเพลินนะคะเราจะพาไปเบิ่งค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยว่าเป็นบุญประจำปีก็บ่ป่านนี่นะคะอันนี้ อันนี้เฮ็ดอีหยังค่ะ เฮ็ดอีหยัง เครื่องบวชเนาะ นี่มาแต่มมาสอตัวนี้ มาม่าหมูสับตัวนี้ <laughs> นี่พี่น้อง เบิ่งทางพี่พี่น้องค่ะ โอ้ย บวชยังซ้ำนี่แต่งงานที่ปานใด <laughs> พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการมาก
เอาไปที่เราคุณ ที่ จะพูดมาผลตีสนาเรา ประเพณีแต่โบราณเนี่ย นี่ทุกมือน่ะมาดัดจริต เปลี่ยนความนู่นนี่นั่น กฐินก็ไม่มีหรอกปกติอ่าทำบุญประเพณีอีสานอะไรมันต้องมีเหล้ามียามีอะไร มีอัน
ฝั่งนั้นจะเป็นเวทีนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นเวที อ่า เป็นเวที มะแรงเมียน คอนเสิร์ตนะคะ ศิลปินสิมาหลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งกล้อง เบิ่งเพิ่นมีไลฟ์สดอะไรหยังเด้อพี่น้อง
มาเร็วๆนี่ มาทายอีโบที่เกาแห้งเลยสิ
<laughs> ปาดพี่น้องสะอ่อนปุยท่าน ถุงทะเล สาม สี่ ห้า
ประธานในเบิร์ดเดี๋ยวนี้
ถุงว้ายไฟดับ <laughs>
เห็นบอกกับเธอเขามาหน่อยละไฟแบบ
อันนี้อัน อันนี้อัน กระตาอีก ถุงอีกพี่น้อง
เดี๋ยวลูกเขาจะยุ่งรีบไปถ่ายเลย เอาเข้าไป เข้ามาแม่อุตส่าห์มาไกล เราเฮ็ดช่องแม่ เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกไม่ว่าง เอาแม่แม่มาถ่ายกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกไม่ว่าง
กล้อง
มือจะเป็นหนัก
อะไร
ยังได้ดัก